สวัสดีครับ ผมนายปิยเกียรติ ศรีศาลา รหัสนักศึกษา 5401001621091 นะครับ วันนี้ผมจะทำชิ้นงานชื่อว่าแฮนด์จักรยานนะครับ เริ่มทำโดยการสร้างชิ้นงานใหม่นะครับ ไปที่ New ครับ เลือกประเภทเป็น Part นะครับ เริ่มแรกเราจะทำการสเก็ตชิ้นงานก่อนนะครับเราจะสเก็ตในส่วนที่เป็น Front Plane นะครับ แต่วันนี้เราจะสเก็ตในรูปแบบที่เป็นแบบ 3D นะครับ ไปที่สเก็ตนะครับ จะเห็นว่ามีสามเหลี่ยมข้างล่างนี้ กดมาเลือก Sketch 3D นะครับ นั้นก็ลากเส้นตามแบบนะครับ ลากเส้น center line ขึ้นมา แล้วก็กำหนดขนาดตามแบบเลยนะครับ แล้วก็สเก็ตต่อนะครับ ตอนนี้เราต้องการเปลี่ยนแกนให้อยู่ในระนาบ ZX นะครับ ให้เรากดแท็บนะครับ เพื่อเปลี่ยนแกน จะเห็นได้ว่าลูกศรตรงจุด origin จะเปลี่ยนไป ตอนนี้ก็เป็นแกน ZX แล้วนะครับ ก็ให้ลากเส้น center line ขึ้นมาก่อนนะครับ แบบนี้ แล้วก็ลากเส้นลายออกมา กำหนดขนาดนะครับ ตรงนี้เป็น 150 ครับ และมุมที่ทำกันระหว่างแกน Z กับแกน X เป็น 10 องศาครับ จากนั้นก็ทำการ fillet นะครับ ไปที่ Sketch Fillet ครับ กำหนดรัศมีการ fillet เป็น 80 นะครับ ก็ทำการ fillet ทั้งสองมุมแบบนี้ เสร็จแล้วกดโอเคครับ ขั้นตอนต่อมา ให้เรา exit sketch นะครับ exit sketch ออกมาจะได้เป็นเส้น path แบบนี้ ต่อมาเราจะทำการ sweep ชิ้นงานนะครับ เริ่มจากให้เราทำการสร้าง plane ขึ้นมาใหม่นะครับ ไปที่ reference geometry ครับ เลือก plane ครับ ทำการสร้าง plane ขึ้นมาใหม่นะครับ ให้ตั้งฉากกับเส้นระนาบนี้นะครับ กดโอเค จากนั้นก็ทำการสเก็ตวงกลมขึ้นมา ให้วงกลมมีขนาด เส้นผ่าศูนย์กลาง 25 มิลลิเมตรนะครับ กำหนดโดย Smart Dimension นะครับ เสร็จแล้วกดโอเค เสร็จแล้วก็ออกจากสเก็ตครับ ไปที่ Feature ครับ เราจะทำการ Sweep นะครับ เลือก Sweep Boss Base นะครับ เลือกหน้าตัดที่จะทำการ sweep ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกเส้นทางที่ทำการ sweep ในช่องสีชมพูนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็เราจะ sweep แบบ thin นะครับ ก็ติ๊กถูกที่ thin feature ครับ กำหนดขนาดเป็น ความหนาเป็น 1 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ reverse direction นะครับ เสร็จแล้วกดโอเคก็ได้เป็นงานแบบนี้ออกมา ต่อมานะครับ เราจะทำการ mirror นะครับ เพื่อให้ เกิดลักษณะแบบนี้อีกฝั่งนึงนะครับ เป็นแฮนด์จักรยาน ให้เราไปที่ ตรง linear pattern นะครับ เลือกเป็น mirror ครับ เราจะเลือก mirror plane ของเราก็คือเป็น right plane เลยนะครับ และ สิ่งที่เราต้องการจะ mirror ก็คือ sweep thin 1นะครับ แบบนี้เสร็จแล้วกดโอเคครับ เราก็จะได้แฮนด์จักรยานออกมาเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมาเราก็ทำการใส่สีผิวให้กับชิ้นงานนะครับ ทำการ select จุดที่ต้องการจะใส่สีผิว เลือก edit appearance ครับ โดยผมจะเลือกเป็นอลูมิเนียม เป็นโพลีอลูมิเนียมนะครับ เป็นสีเหลืองอ่อน เสร็จแล้วกดโอเคครับ เราก็จะได้แฮนด์จักรยาน อย่างสมบูรณ์นะครับ สุดท้ายก็ทำการเซฟครับ เซฟในชื่อแฮนด์จักรยานนะครับ เซฟครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ สำหรับวิดีโอการทำแฮนด์จักรยาน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ